สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วิดีโอการสอนนี้มาพบกับครูเสาเช่นเคยนะครับ ครูเสาก็จะมาสอน grammar ที่พวกเราควรจะรู้นะครับ แล้วก็เป็น grammar ที่ออกข้อสอบบ่อยมากเลยนะครับ ในทุกระดับเลยนะครับ grammar ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เรียกว่า if clause นะครับ เรียกว่า if clause หรืออาจารย์ก็จะเรียกว่า conditional sentence ก็ได้ if clause หรือ conditional sentence มีหลายรูปแบบครับ แต่รูปแบบที่อาจารย์จะพูดถึงในวันนี้ เราเรียกว่ารูปแบบที่เรียกว่าเป็นไปได้ครับ รูปแบบแรกเลยนะครับอ่ะว่าแล้วเราไปดูกันเลยครับว่า รูปแบบที่เราพูดถึงที่เรียกว่าแบบเป็นไปได้คืออะไรนะครับ รูปแบบที่เราเรียกว่าเป็นไปได้นะครับ บางครั้งเราก็จะเรียกมันว่า first conditional sentence นะครับ หรือในคำพูดของอาจารย์เสา อาจารย์เสาจะบอกว่ามันคือ possible condition possible แปลว่าเป็นไปได้ ก็คือเงื่อนไขหรือการสมมุติที่เราเห็นว่าเหตุการณ์นั้นมีความเป็นไปได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เน้นนะครับ อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เราสมมุติสิ่งนี้แล้วผลของการสมมุติของเราเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นหรือเป็นไปตามที่เราสมมุติได้ในอนาคต หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าฉันตั้งใจเรียนหนังสือ ฉันจะสอบผ่านทุกวิชาอ่าเราสมมุติว่าถ้าฉันตั้งใจนะ เรียนหนังสือ ฉันจะสอบผ่านทุกวิชา ความเป็นจริงคืออาจจะสอบผ่านตามที่เราสมมุติก็ได้ หรืออาจจะไม่ผ่านสักตัว สอง ตัวก็ได้ คราวนี้เรามาดูโครงสร้างครับ ในรูปแบบสมมุตินะครับที่เรียกว่า the first conditional sentence หรือ possible condition เนี่ยประกอบด้วย สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง คือ if บวก present simple นี่คือส่วนที่ หนึ่ง นะครับ ส่วนที่ สอง คือ future simple ครับอ่าคราวนี้เราก็จะแยก สอง ส่วนนี้ให้เห็นชัดเจนนะครับ เป็นส่วนที่เรียกว่า if clause กับส่วน main clause นะครับ ส่วน if clause กับส่วน main clause if clause นะอาจารย์ก็จะแปลง่ายๆเลย เรียกว่าส่วนสมมุติ ส่วน main clause ปกติแล้ว main clause แปลว่าประโยคหลักใช่ไหมครับ แต่ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะเรียกให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือผลที่เราทำนายนั่นเองก็คือ main clause นะครับอ่าประกอบด้วยโครงสร้างอะไรบ้างนะครับ มาดูนะครับ if clause ก็คือ if บวก present simple main clause ก็คือ future simple อย่าลืมนะครับ possible condition ประกอบด้วย สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง คือ if บวก present simple ส่วนที่ สอง คือ future simple ส่วนที่เรียกว่า if บวก present simple นั้นเราเรียกว่าส่วน if clause ส่วนส่วนของที่เป็น future simple หรือส่วนที่ สอง เนี่ย เราเรียกว่า main clause present แปลว่าปัจจุบันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันก็ใช้ verb ช่องที่ หนึ่ง present simple ก็คือ verb ช่องที่ หนึ่ง ครับ ส่วน future simple ก็คือ will ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ครับ หรือ will verb นั่นเอง เราสามารถ สลับก็ได้นะครับ เอาส่วน main clause ขึ้นก่อน แล้วก็ตามด้วยส่วน if clause ก็ได้นะครับดูตรงนี้นะครับเราสลับกันนะครับ ข้างบนเอาส่วน if clause ขึ้นก่อน แล้วตามด้วยส่วน main clause ข้างล่างเราสามารถเปลี่ยนเป็น main clause แล้วตามด้วย if clause ก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับสองส่วนสำคัญของมันก็คือ if บวก present simple บวก future simple if บวก present simple เราเรียกว่าส่วน if clause นะครับ ส่วน if นะครับ ส่วน future simple เราเรียกมันว่า main clause นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เทคนิคการจำนะครับ if บวก present simple บวก future simple หรือบางคนนะครับไม่ถนัดนะครับ เราอาจจะพูดว่า if บวก verb หนึ่งนะครับ will verb หนึ่งก็ได้นะครับ if บวก verb หนึ่งนะครับ ตามด้วย will verb หนึ่ง verb หนึ่งก็คือ present simple will verb หนึ่งก็คือ future simple เราเลือกเอานะครับ if บวก present simple บวก future simple หรือ if บวก verb หนึ่งตามด้วย will verb หนึ่งก็ได้ ว่าแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดนะครับ ตัวอย่างนะครับ ประโยคตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ if he wins the game นะครับ he will have a big party นะครับ เราจะสังเกตว่านะครับ ข้อนี้เราเอา if ขึ้นก่อน เราจะเรียกส่วนนี้ว่าส่วนอะไรครับ ส่วน if clause นะครับ ส่วน if clause นะครับ he will have a big party ส่วนนี้เราเรียกมันว่าอะไรครับ main clause นะครับ main clause ก็คือส่วนสมมุตินะครับอ่า if ประธานนะครับ สังเกต verb ช่องที่หนึ่งนะครับอ่าขออนุญาตนิดนึงนะครับอ่ากลับมาใหม่นะครับ กลับมาใหม่นะครับ มาดูใหม่นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ if he wins the game ใช่ไหมครับ if he win the games he will have a big party ใช่ไหมครับ ถ้าเขาชนะเกมการแข่งขัน เขาก็จะจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ สังเกตว่าข้อนี้นะครับ เอาส่วนไหนขึ้นก่อนครับ ส่วน if นะครับ ส่วน if clause นะครับเรียกเต็มๆนะแต่ส่วนใหญ่อาจารย์มักจะเรียกว่าส่วน if เฉยๆนะครับ แต่ส่วนข้างหลังนี้อาจารย์ก็จะเรียกมันว่าส่วน main clause นะครับ main clause นะครับอ่ามาดูครับ if he wins the game อ่า wins เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ที่เติม s ครับ สาเหตุที่เติม s คือถ้าประธานของประโยคเป็นเอกพจน์บทที่ สาม คือ he she it ใช่ไหมครับ ใน present simple ก็คือ he นั่นเอง กริยาจะต้องเติม s หรือ es ครับ นี่คือ if บวก present simple ก็คือ verb ช่องที่หนึ่งนะครับ ส่วน main clause ก็คือ will ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ will have นั่นเองนะครับ ข้อที่ สอง ครับ he will be sad if he doesn't win เขาคงเศร้าหรือเสียใจมากเลย ถ้าเขาไม่ชนะเกมการแข่งขัน สังเกตนะครับ กริยาในส่วนที่แรกเลยที่อาจารย์ให้มาคือ will be ก็คืออะไรครับ will ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง be ในที่นี้คืออะไร be ในที่นี้คือ verb to be มีหลายตัวนะครับ มี is, am, are, was, were, been แต่เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ นักเรียนควรจำเอาไว้เลยก็คือ มีเคล็ดลับจากพี่ verb to be หลัง will ที่น้องต้องหิ้ว will be ตลอดกาลนะครับ verb to be ที่ตามหลัง will ได้คือ be เท่านั้นนะครับ will be sad เขาคงจะเสียใจมากเลยนะครับ if he doesn't win ถ้าเขาไม่ชนะเกมการแข่งขันนะครับ อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธครับ ประธานเป็น he เราใช้อะไรครับ does นะครับ doesn't ก็มาจากคำว่า does not แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ สังเกตว่าข้อนี้ข้อที่ สอง นี้ อาจารย์เอาส่วนไหนขึ้นก่อนครับ will บวก verb one ก็คือส่วนอะไรครับ main clause ใช่ไหมครับ ส่วน if นะเราสังเกตนะครับมี if ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง เราเรียกว่าส่วน if clause นั่นเอง ก็คือเราสามารถสลับกันได้นะครับ เราจะสามารถเอาส่วนที่ทำนายขึ้นก่อนก็ได้ แล้วตามด้วยส่วนสมมุติ หรือเอาส่วนสมมุติขึ้นมา แล้วเอาส่วนที่จะเป็นผลของการสมมุติตามก็ได้นะครับอ่ะมาดูข้อที่ สาม ครับ If you don't wear the mask นะครับ you will get COVID nineteen นะครับ ถ้าคุณไม่สวมหน้ากาก คุณอาจจะติดโควิด สิบเก้า ได้นะครับอ่ะสังเกตครับ สังเกตง่ายเลย เอา if ขึ้นก่อน แสดงว่า if ต้องตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง นะครับ verb ช่องที่ หนึ่ง แต่ข้อนี้คุณครูทำเป็นประโยคปฏิเสธครับ ประธานของประโยคคือ you นะครับ เราก็ใช้ don't ครับ don't ก็มาจาก do not ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ก็คือคำว่า wear ก็คือใส่นะครับหรือสวมนั่นเอง ถ้าคุณไม่สวมหน้ากากนะครับ นี่เราเรียกว่าส่วนอะไรครับ ส่วน if นะครับ you will get COVID nineteen นะครับ will ครับ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ถ้าประโยคมี will ครับ นึกถึง future บอกเธอชิวๆครับ หลัง will verb one นะครับ นี่ก็คือ will นะครับ ตามด้วย get get ก็คือ verb ช่องที่ หนึ่ง ครับ ถ้าประโยคมี will นึกถึง future บอกเธอชิวๆหลัง will verb one ใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่สวมหน้ากากเนี่ย คุณก็อาจจะติดโควิด สิบเก้า นะครับ หรือเราพูดสลับกันได้ไหม เราพูดบอกว่า you will get COVID nineteen if you don't wear the mask อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปครับ number four ครับ ข้อที่ สี่ ครับ if you don't hurry you will miss the train นะครับ ถ้าคุณไม่รีบ คุณก็จะตกรถไฟ ก็คือคุณไม่ทันรถไฟนั่นเองอาประโยคนี้นะครับมองง่ายๆเลย เห็น if แสดงว่าคุณเอาส่วน if ขึ้นก่อนนะครับ if ตามด้วย verb อะไรครับ verb one แต่ข้อนี้ทำเป็นประโยคปฏิเสธเหมือนเดิม ประธานคือ you ครับ ปฏิเสธก็คือ don't มาจากคำว่า do not แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ก็คือคำว่า hurry ครับ hurry แปลว่ารีบเร่งใช่ไหมพอ don't ก็เป็นปฏิเสธก็คือไม่รีบ if you don't hurry ถ้าคุณไม่รีบนะครับ you will miss เห็นไหมครับ ถ้าประโยคมี Will ครับ นึกถึง future บอกเธอ ชิวๆหลัง will verb one นะครับ เป็น future simple tense นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้เป็นส่วน main ครับผลของการสมมติก็คือ ถ้าคุณไม่รีบเนี่ย คุณก็อาจจะนะครับ เพราะว่า will แปลว่าอาจจะอาจจะตกรถไฟในความเป็นจริงคือ ถ้าไม่รีบก็อาจจะทันก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ number five ครับ มาดูข้อที่ ห้า ครับ If I study hard, I will pass the exam นะครับ ถ้าฉันตั้งใจเรียนหรือขยันเรียนเนี่ยนะครับ ฉันก็จะสอบผ่านนะครับ ข้อนี้สังเกตว่าเอาส่วนไหนครับ if ขึ้นก่อน if ตามด้วย verb one นะครับ verb one และส่วนต่อมานะครับก็คือส่วน main ใช่ไหมครับ ส่วน main นะครับ ตามด้วย will verb one นะครับ ถ้าประโยคมี will นึกถึง future บอกเธอชิวๆหลัง will verb one นะครับ ถ้าคุณถ้าฉันนะฮะขอโทษนะฮะ if I study hard ถ้าฉันตั้งใจเรียนนะครับฉันก็จะสอบผ่านในความเป็นจริง อาจจะตั้งใจแล้วอาจจะไม่ผ่านก็ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอะไรครับ การสมมุติแบบเป็นไปได้ ใช่ไหมครับ หรือเราเรียกว่า possible ก็จะประกอบไปด้วย if บวก verb one ตามด้วย will verb one เนี่ยอาจารย์จะชอบตรงนี้มากกว่านะครับ if verb one will verb one หรือเราจะเอาอะไรขึ้นก่อนครับ will verb one ตามด้วย if verb one ก็ได้ คราวนี้บอกเทคนิคการเขียนนิดนึงครับ ถ้าเราเอาส่วน if ขึ้นก่อนนะครับ แล้วตามด้วยส่วน main clause เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามีเครื่องหมายคอมมานะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเอาเราเอาส่วน main clause ขึ้นก่อน จะไม่มีเครื่องหมายคอมมาครับ เช่นข้อที่ หนึ่ง เห็นไหมครับ If he wins the game มีเครื่องหมายคอมมาครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนของ main clause นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นข้อที่ สอง เห็นไหมครับ if he เอ่อขอโทษครับ he will be sad if he doesn't win เห็นไหมครับ เราเอาส่วน main ขึ้นก่อน แล้วตามด้วยส่วนที่เป็นส่วน clause เนี่ย ก็จะไม่มีเครื่องหมายคอมมานี่คือเทคนิคการเขียนอย่างหนึ่งนะครับ ที่นักเรียนควรจะจำเอาไว้นะครับอ่ะคราวนี้เราลองมาทำข้อสอบกันดูครับ ข้อสอบมีอยู่ ห้า ข้อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สาม ก็จะเติมลงคำลงในช่องว่างนะครับ ส่วนข้อที่ สี่ และข้อที่ ห้า ก็จะเป็นข้อสอบ error คือจับผิดครับ เราเรียนเกี่ยวกับ if clause นะครับที่รูปแบบที่เรียกว่าเป็นไปได้หรือ possible condition ใช่ไหมครับ ก็จะประกอบไปด้วยอะไรครับ if verb one นะครับ will verb one นะครับ verb one ก็คือ feel เอ่อขอโทษครับ verb one ก็คือ present simple ส่วน will verb one ก็คือ future simple นะครับ เอาเอาส่วน if แล้วตามด้วยส่วน main นะครับ แต่เราสามารถสลับกันได้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ Will อะไร verb one ตามด้วย if verb one นะครับ ข้อสอบข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สาม นะครับ ก็จะให้ส่วนใดส่วนหนึ่งมาหรือให้ส่วน if มา เราให้ตอบส่วน main หรือให้ส่วน main มาให้ตอบส่วน if นะครับอ่ะเรามาดูข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ ข้อที่ หนึ่ง If I don't pass the test I จุดจุดจุด blah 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 นะครับ disappoint นะครับคำศัพท์คำว่า disappoint นะครับแปลว่าผิดหวังนะครับ ผิดหวังนะครับ If you don't pass the test นะครับ ถ้าคุณสอบไม่ผ่านนะครับนะครับ ถ้าฉันนะครับสอบไม่ผ่านนะครับ I ถ้าฉันสอบไม่ผ่าน ฉันก็อาจจะผิดหวังนะครับอ่ะดูสิครับว่าครูให้ส่วนไหนมานะครับ สังเกตง่ายๆเลยคือมี if ใช่ไหมครับ if ต้องตามด้วย verb one verb one ในที่นี้คือ pass ครับ แต่เราทำเป็นประโยคปฏิเสธนะ ใส่ don't เข้าไป ประธานเป็น I ใช้ don't นะครับ don't ก็มาจากคำว่า do not ก็จะได้สูตรเลยครับ if verb one เพราะฉะนั้นข้างหลังก็จะต้องเป็นส่วน main main ก็จะประกอบไปด้วยอะไรครับ will verb one ใช่ไหมครับ will ตามด้วย verb one verb one ที่ให้มาคือ be ใช่ไหมครับ be ในที่นี้ก็คืออะไรครับ is am are นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามี will ปุ๊บ ปกติถ้าประธานเป็น I เราใช้ am แต่พอมี will ปุ๊บ เราจะใช้บอกว่า I will am ไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้ได้อย่างเดียวคือ will be ครับ เหมือนกับที่อาจารย์บอกว่า มีเคล็ดลับจากพี่ verb to be หลัง will ที่น้องต้องหิ้ว will be ตลอดกาลนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็น if I don't pass the test I will be disappointed นะครับ หรือสลับกันก็ได้ I will be disappointed if I don't pass the test ก็ได้นะครับอ่ะมาดูข้อที่ สอง ครับ Tom will visit his relatives if he free time นะครับ ข้อนี้สังเกตว่าเอาส่วนไหนขึ้นก่อนครับ ส่วน main ใช่ไหมครับ ก็คือ will visit นะครับ will visit เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง นะครับ เป็น future simple tense นั่นเองอ่า if ตรงนี้แสดงว่าส่วนที่เราต้องการก็คือส่วนที่เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ verb ช่องที่ หนึ่ง ของ verb to have ครับ มีอยู่ สอง ตัวคือ have กับ has เพราะนั้นเราดูที่ประธานครับ ประธานเป็น he ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น has ครับ ข้อที่ สอง นี้คุณครูเอาส่วน will verb one ขึ้นก่อน เราเรียกว่าส่วน main ใช่ไหมครับ ส่วน if เราเรียกว่าส่วน if clause นั่นเองนะครับ ก็คือเอาส่วนที่เป็นส่วนทำนายนะครับขึ้นก่อนนะครับ แล้วตามด้วยส่วนสมมุตินะครับ number three ครับ ข้อที่ สาม ครับ If the weather is fine นะครับ ถ้าอากาศวันนี้ดีนะครับ weather เป็นประธานของประโยค กริยาคือ is is เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง สังเกตมี if แสดงว่าคุณครูให้ส่วนที่เป็น if มา ถ้าเราเอาส่วนสมมุติขึ้นก่อนหรือส่วน if เนี่ย ก็จะมีเครื่องหมายคอมมาใช่ไหมครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น will ใช่ไหมครับ หลัง will verb one ก็เป็น will go ครับ ถ้าอากาศวันนี้ดี if the weather is fine ฉันก็จะไป shopping I will go shopping หรือเราสามารถพูดว่า I will go shopping if the weather is fine ก็ได้นะครับ มาดูข้อที่ สี่ กับข้อที่ ห้า ครับ ข้อที่ สี่ กับข้อที่ ห้า อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับ เป็นข้อสอบ error นะครับ เป็นข้อสอบ error นะครับ error ก็คืออะไรครับ เป็นข้อสอบหาที่ผิดของประโยคครับ มาดูครับข้อที่ สี่ ครับ If he really love you, he will to buy you a diamond ring นะครับวิถ้าเขาเนี่ยรักคุณจริงๆเนี่ยเขาก็คงจะซื้อแหวนเพชรให้คุณอะไรประมาณนี้นะครับอ่าสังเกตครูเอาส่วนไหนขึ้นก่อนครับ if ใช่ไหมครับ if จนมาถึงเครื่องหมายคอมมานี้ เราเรียกส่วนมันว่าส่วน if clause นะครับ ส่วนส่วนข้างหลังครับ he will to buy you a diamond ring นะครับ เป็นส่วนที่เราเรียกว่าอะไรครับ main clause ใช่ไหมครับ มีอยู่ สอง ส่วน คราวนี้ให้จับที่ผิดครับ ส่วนแรกเลยที่ผิดเลยก็คือคำว่า love ครับทำไมมันถึงผิดครับ love ต้องเติมอะไรครับอ่าส่วนที่ผิดนะครับ ก็คือ love ครับ เราจะต้องเติม s ครับ เพราะว่า love เป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง และที่สำคัญคือประธานของประโยคเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม ครับ ในข้อนี้ก็คือคำว่า he ครับ เพราะฉะนั้น loves ต้องเติม s ครับ ต่อมาครับ ตัวที่ผิดคือ will to buy ครับ ข้อถูกต้องก็คือเราต้องเปลี่ยนเป็น will อะไรเท่านั้นครับ will buy ครับ เพราะว่าถ้าประโยคมี will นึกถึง future บอกเธอชิวๆหลัง will verb มันมันผิดตรงที่ว่ามี to มาคั่นนี่แหละนะครับ เพราะนั้นเราก็แก้ให้มันถูกต้องนะครับ เพราะนั้นก็เมื่อแก้ถูกก็จะอ่านได้ว่า if he really loves you, he will buy you a diamond ring นะครับ หรือเราเอาส่วนสลับกันก็ได้นะครับ เป็น he will buy you a diamond ring if he really loves you ก็ได้นะครับ ต่อไปครับข้อสุดท้ายครับข้อที่ ห้า If Sarah doesn't hurry, she will is late นะครับ for school อ่ะหา error เหมือนกันนะครับ หา error เหมือนกัน ข้อนี้เอาส่วน if ขึ้นก่อน แล้วตามด้วยส่วนที่เป็น main clause เหมือนเดิมครับ ประธานของประโยคคือ Sarah ครับ เป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่สามรูปแบบประโยคปฏิเสธคือ doesn't อ่ะถูกต้องนะครับ แต่ข้อที่ผิดคือตัวนี้ครับ hurry อ่าจำไว้ครับ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเราบอกธรรมดาเช่น Sarah hurry อ่ะถ้าอย่างเงี้ยคือถูก ประธานเป็นเอกพจน์บุคคลที่ สาม กริยาช่องที่ หนึ่ง จะต้องเติม s หรือ es ใช่ไหมครับ hurry ตัวนี้นะครับ อ่าเขียนอย่างนี้ครับ h u r r y ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุคคลที่ สาม ก็เปลี่ยน y เป็น i เติม es ครับ แต่ถ้าเมื่อมันไปอยู่ในรูปลักษณะประโยคปฏิเสธครับ ถ้ามี verb to do อยู่ข้างหน้ามัน ข้างหลังจะต้องเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง อาจารย์จะบอกว่าคงรูปครับ ความหมายของอาจารย์คงรูปคือไม่ต้องทำอะไร เพราะฉะนั้น hurries ข้างบนจึงผิดครับ เราก็แก้ครับให้เป็นอะไรครับ hurry ธรรมดา เพราะว่าข้างหน้ามันมีอะไรอยู่แล้วครับ ข้างหน้ามันมี does อยู่แล้วนะครับ เราก็แก้ครับผิดตรงนี้นะครับก็เป็น hurry นะครับ ต่อมาครับ she will is late for school อ่าตัวที่ผิดคืออะไรครับ is ครับ เพราะว่าหลัง will นะครับ verb to be ที่ตามหลัง will คืออะไรครับ มีแค่รับจากที่ verb to be หลัง will ที่น้องต้องหิ้ว will be ตลอดกาลนะครับอ่าขอแก้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ loves ครับ will buy นะครับ โอเคนะครับ นี่คือข้อสอบนะครับที่เราเรียกว่าแบบ if clause นะครับหรือ conditional sentence แบบสมมุติที่เรียกว่า possible condition แบบเป็นไปได้นะครับ ฝากพวกเราทบทวนความรู้นะครับในคลิปวิดีโอหน้าก็จะเป็นแบบสมมุติอีกหนึ่งแบบนะครับ ส่วนวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนก็คงจะมีความสุขกับการเรียนนะครับ การสมมุติที่แบบเป็นไปได้นะครับ if verb one will verb one หรือ if บวก present simple บวก future simple แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ